ดวงตาที่แม่นยำราวเรดาร์ ผลที่ปรับเปลี่ยนเส้นทางบินได้ทันทีทิ้งดิ่งแบบนกเหยี่ยวร่อนแบบนกเพลิแกนกระพือปีกเหมือนนกหงส์หยกบินเงียบเชียบแบบนกแสกบินเป็นฝูงหรือบินวนเหมือนอีแรงหรือโฉบอย่างนกอินทรีใครคือราชาที่แท้จริงแห่งท้องฟ้า เหยี่ยวเพริกริน มันคือเจ้าแห่งการสอดแนมพวกมันคือแรปเตอร์หรือนกนักล่าแห่งท้องฟ้า มันคือสัญลักษณ์แห่งความเร็วและอำนาจมากกว่า สองพัน ปี นกเหยี่ยวเพริกรินเป็นสัตว์เลี้ยงของทั้งชาวอียิปต์และชาวจีน ด้วยขายาวสีเหลืองสด กรงเล็บใหญ่สีดำและสายตาที่ทรงพลัง เจ้านกเหยี่ยวเพริกริน จึงเป็นที่หวาดหวั่นไปทั่วท้องฟ้า มันรอคอยจังหวะที่เหมาะสมก่อนที่จะ take off และออกบินด้วยความเร็วสูง เหยี่ยวเพริกรินขึ้นชื่อในเรื่องของการจู่โจมนกที่ตัวใหญ่กว่ามันมาก แม้แต่นกที่ใหญ่อย่างนกกระยางแต่สำหรับอาหารทั่วไปนั้นนกพิราบป่าเป็นอาหารที่เหมาะที่สุด ถึงจะดูขนาดใกล้กันแต่นกพิราบตัวเบากว่าเพริกรินถึงครึ่งหนึ่ง ในการบินตรงนกพิราบอาจบินเร็วกว่าเพริกรินในบางจังหวะ แต่เหยี่ยวเพริกรินเป็นยอดนักล่าแต่นกพิราบก็ยากที่จะรอดไปได้ นกพิราบอาจจะเร็วแต่เหยี่ยวเพริกรินนั้นเป็นสัตว์ที่เร็วที่สุดบนโลกนี้ เมื่อไต่ความสูงได้แล้วเพริกรินจะทำการโฉบมันจะทิ้งดิ่งลงมาด้วยความเร็วเกินสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ในตอนนี้พิราบตัวนี้ชะตาขาดแล้ว เทคนิคการล่าแบบนี้ต้องใช้พลังงานสูงมากเพริกรินจึงต้องเป็นนักล่าที่ขยันและปรับตัวเก่ง มันเร็วกว่าชีต้าถึงเกือบสามเท่าเหยี่ยวเพริกรินจึงถือเป็นเจ้าแห่งท้องฟ้าตัวจริง นกหงส์หยก ทุกครั้งที่เหล่านกหงส์หยกผู้สวยงามออกบินบนท้องฟ้าแห่งออสเตรเลีย ท้องฟ้าจะกลายเป็นสีเขียวและสีเหลือง นกหงส์หยกมีความยาวปีกราวสามสิบเซนติเมตร พวกมันเป็นนกในกลุ่มนกแก้วที่หากินตามพื้นดิน พวกมันมีนิสัยชอบดื่มน้ำมาก นกหงส์หยกจะดื่มน้ำถึงเกือบครึ่งหนึ่งของน้ำหนักตัวในทุกๆวัน พวกมันจะรวมตัวกันอยู่เหนือแอ่งน้ำของเขตทุ่งหญ้าในออสเตรเลีย แต่นกหงส์หยกไม่ได้อยู่ตามลำพัง ด้วยขนาดตัวที่พอดีคำ อันตรายจึงอยู่รอบตัวเสมอ อย่างเช่นนกเหยี่ยวที่สังเกตการอยู่ด้านบน ในฝูงที่อัดแน่นไปด้วยนกนับพันตัว นกหงส์หยกจึงป้องกันตัวเองด้วยจำนวน มันจะโฉบและเปลี่ยนทิศทางเหมือนเป็นมวลเดียวกัน แต่นกเหยี่ยวทั้งหลายเป็นนกนักล่าแต่โดยกำเนิด และนกนักล่าแค่เพียงตัวเดียวก็เปลี่ยนทิศทางของฝูงนกนับพันได้ ปีกสีดำอันเรียวยาวของเจ้านกเหยี่ยวนั้นเป็นสัญลักษณ์ของยอดนักล่าผู้ดุดันและเร็วเหมือนสายฟ้า มันอาจล่าโดยการโฉบลงมาจากด้านบนหรือการโจมตีโดยตรงด้วยการฝ่าเข้าฝูง เจ้าเหยี่ยวดำยังขึ้นชื่อในเรื่องการปล้นเหยื่อจากเหยี่ยวตัวอื่นอีกด้วย เจ้าเหยี่ยวนำความโกลาหลมาสู่ฝูงนกหงส์หยก ปีกกว้างๆของมันทำให้มันร่อนในอากาศได้นานกว่า และด้วยการล่ากลางอากาศหมายถึงมันสามารถโจมตีแล้วตามไปซ้ำได้ ทำให้ไม่ต้องออกแรงมากเหมือนบนบก สำหรับนกหงส์หยกเหล่านี้หนึ่งในนี้อาจกลายเป็นเหยื่อ นกเหยี่ยวดำเลี้ยงลูกของมันในรังกิ่งไม้ของนกพันธุ์อื่น ตัวผู้จะนำเหยื่อมาให้ลูกของมันที่อยู่ด้านบนยอดไม้ เจ้านกหงส์หยกโชคร้ายตัวนี้คือแหล่งพลังงานและสารอาหารสำหรับเหยี่ยวที่กำลังโต ที่อายุราวหกสัปดาห์ลูกนกจะเริ่มมีสีดำคล้ายกับพ่อแม่ของมัน และโตพอที่จะออกบินครั้งแรก และสานต่อภารกิจในการปกครองท้องฟ้า อินทรีหางแฉก สัตว์บางชนิดมีความสง่าและน่าเคารพตามธรรมชาติ อินทรีหางแฉกนกนักล่าที่ใหญ่ที่สุดในออสเตรเลียเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ว่า มันเป็นสัญลักษณ์ของกองทัพอากาศกองตำรวจและหน่วยพิทักษ์สัตว์ป่าเจ้าอินทรีหางแฉกเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งอำนาจและอิสรภาพ มันอยู่ในป่าโปร่งและพื้นที่ที่เป็นที่โล่งทั้งหลาย อินทรีหางแฉกอาจบินต่ำๆหรือบินสูงสองกิโลเมตร ปีกของมันมีความกว้างถึง สองจุดห้า เมตร จากยอดไม้สูงมันจะตรวจหาเหยื่อด้วยสายตาที่ราวกับกล้องส่องทางไกล วงแหวนที่อยู่รอบตาของมันปรับระยะและปรับช่วงการมองได้ เหมือนกับเลนส์ telephoto ขยายภาพจากระยะไกลได้ และด้วยการวัดระยะที่แม่นยำมันจึงล็อกเป้าเหยื่อได้ ด้วยขนใหญ่ที่เรียวยาวและปีกอันทรงพลัง มันจึงแบกน้ำหนักตัว สี่กิโลกรัมได้อย่างสบาย ความสามารถในการบินต่ำใกล้พื้น ทำให้มันเป็นยอดนักล่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวเล็กๆ มันเป็นทั้งนักล่า และกินซากสัตว์ เจ้าอินทรีหางแฉกลอยอยู่บนฟ้าได้นานกว่าหนึ่งชั่วโมง มองหาเหยื่อบนพื้นดิน เพื่อมารักเขตแดนมันจึงมักโจมตีนักเล่นเครื่องร่อนและนักโดดร่มหากเข้าใกล้รังของมันมากเกินไป ด้วยความสามารถในการยกเหยื่อหนักครึ่งหนึ่งของน้ำหนักตัวมันจึงมักจับเหยื่อด้วยการบินโฉบอย่างช้าๆด้วยความสูงเพียงสิบหรือยี่สิบเมตรเหนือพื้นดิน นอกจากมันจะมีลูกที่ต้องเลี้ยงอยู่ที่รัง มันมักจะกินเหยื่อที่จับได้ในทันที โดยใช้จะงอยปากฉีกร่างของเหยื่อ กระต่ายคืออาหารที่แสนโปรดปรานของเจ้านกที่เป็นราชาแห่งหมู่นก นกเพลิแกน เจ้านกที่บินเป็นขบวนอย่างสวยงามที่เราเห็นอยู่นี้ และความสูงสุดกู่นี้คือหนึ่งในนกที่ใหญ่ที่สุดและเป็นนกน้ำที่น่าสนใจที่สุดอีกด้วย สายพันธุ์ของนกเพลิแกนจะแบ่งตามสีโดยเริ่มจากเพลิแกนน้ำตาลของอเมริกา มาจนเฉดสีเทาแล้วก็สีดำสลับขาวอย่างเพลิแกนออสเตรเลีย มันกระจายตัวกันอยู่ตามแหล่งน้ำจืดหนองน้ำและพื้นที่ริมแม่น้ำต่างๆนกเพลิแกนออสเตรเลียเป็นนกที่อยู่เป็นสังคม มีจงอยปากแหลมและลำตัวโค้งสวยงาม ทำให้มันโดดเด่นกว่านกน้ำทั่วไป มันอาจเคลื่อนที่บนบกไม่ถนัดนัก แต่เท้าที่มีพังผืดทำให้พวกมันเป็นยอดนักว่ายน้ำซึ่งเหมาะกับวิถีชีวิตที่อยู่ในน้ำของมัน และเมื่อนกเหล่านี้ออกบินสู่ท้องฟ้าพร้อมฝูงของมัน มันจะกลายเป็นนักบินที่ทรงพลังและสง่างาม นกเพลิแกนออสเตรเลียมีความสูงราว หนึ่งถึงสอง เมตร มีดวงตาสีเหลืองและมีใบหน้าสีขาวล้วน และด้วยจงอยปากสีชมพูสดจึงทำให้มันโดดเด่นอย่างมาก มันเป็นนกที่มีจงอยปากยาวที่สุด จงอยปากของเพลิแกนออสเตรเลียอาจมีความยาวถึง สี่สิบเจ็ด เซนติเมตรเลยทีเดียว ถุงที่อยู่ใต้ปากของมันยืดหยุ่นได้ทำหน้าที่เป็นเหมือนแหและสวิงที่ช้อนปลาได้จำนวนมาก ลูกนกไร้ขนที่เกิดใหม่จะกินอาหารที่ย่อยแล้ว พวกมันจะมีขนเมื่ออายุราวแปดสัปดาห์และจะเริ่มออกบินเป็นครั้งแรกตอนอายุราวสามเดือน เมื่อลูกนกเติบโตเต็มที่ มันจะกินปลาเกือบสิบกิโลกรัมต่อวันทุกๆวัน เพลิแกนเป็นสัตว์ที่อยู่เป็นกลุ่ม มันจะแบ่งปันพื้นที่อยู่กับนกอีกหลากหลายชนิด และหาประโยชน์จากพื้นที่ริมน้ำในทุกๆเรื่องที่แหล่งน้ำมีให้ เมื่อพูดถึงขนาดปีก เพลิแกนมีขนาดใหญ่กว่านกน้ำอื่นมาก มันมีความยาวของปีกเกือบจะเท่ากับอินทรีหางแฉก ข้ามมาที่อีกฟากของโลกเพลิแกนสีน้ำตาลของอเมริกาเป็นเพลิแกนที่เล็กที่สุดในตระกูล พวกมันใช้ประโยชน์จากอากาศอันอบอุ่นพวกมันเดินทางข้ามมหาสมุทรด้วยการร่อนบนกระแสลมร้อน และต่างจากเพลิแกนตัวอื่นเพลิแกนสีน้ำตาลเป็นยอดนักดำน้ำมันพุ่งตัวได้เหมือนฉมวกเพื่อจับปลาที่อยู่ใต้น้ำมันเป็นเจ้าแห่งทั้งท้องฟ้าและในทะเล นกทะเล ในบรรดานก แปดพันห้าร้อย สายพันธุ์ทั่วโลก มีเพียง สามร้อย พันธุ์ที่เป็นนกทะเล ส่วนใหญ่ในนั้นเป็นนกที่ย้ายถิ่นและหายากซึ่งมักพบเห็นได้ยากนอกพื้นที่วางไข่ของมัน พวกมันเป็นนกที่อยู่บนท้องฟ้าและทะเลเท่านั้น อย่างผู้รักอิสระ นี่เป็นหนึ่งในนกกินปลาที่ชอบอยู่เป็นฝูง นกบูบี้หน้ากากจะวางไข่บนเกาะกลางทะเลเท่านั้น รังของมันอยู่ใกล้กับน้ำลึก นกเหล่านี้สามารถพุ่งลงจับปลาได้ลึกถึง สิบสอง เมตร ไล่ล่าปลาและปลาหมึกซึ่งเป็นอาหารของทั้งมันและลูกน้อย ตามปกติแล้วนกบูบี้หน้ากากจะวางไข่ได้สองฟองในทุกๆเวลาไม่กี่วัน ลูกนกที่โตที่สุดจะผลักลูกนกตัวเล็กออกจากรังเพื่อเพิ่มโอกาสในการอยู่รอดให้กับตัวเองเพราะมันต้องพึ่งทักษะการหาปลาของพ่อแม่ล้วนๆในช่วงสองสามเดือนแรกของชีวิต แตกต่างจากนกบูบี้นกนางนวลแกลบเป็นนกแค่ไม่กี่ชนิด ที่บินอยู่กับที่ได้ ในการบินพวกมันต้องหันหน้าเข้าหาลมจากนั้นก็ร่อนอยู่กับที่ด้วยปีกของมัน ทำให้มันเหมือนกับลอยตัวอยู่ได้อยู่กับที่เป็นเวลาชั่วครู่หนึ่ง ช่วงวางไข่เป็นเพียงไม่กี่ช่วงที่นกย้ายถิ่นอย่างพวกมันจะอยู่บนพื้นดินเป็นเวลานาน ในการเกี่ยวพาราสีกัน คู่รักจะเดินวนรอบกันและกันโดยลดปีกลงและร้องเบาๆโดยหันจะงอยปากลงพื้น พื้นที่วางไข่จึงไม่เคยเงียบ ที่นั่นจะเต็มไปด้วยเสียงแหลมสูงของพวกมัน เป็นที่มาของชื่อเล่นอีกอย่างของพวกมัน นกแสก มันคือผู้พิทักษ์ป่า สัญลักษณ์แห่งปัญญาและดวงตาอันรู้แจ้งเห็นจริง นกแสกมีเสน่ห์อย่างน่าขนลุก และตรึงใจต่อผู้พบเห็น พวกมันเป็นสัตว์หากินกลางคืน และมันเป็นนกที่เชี่ยวชาญการล่าด้วยความเงียบกริบเหนือใคร พวกมันบินระหว่างต้นไม้ในความมืดได้โดยไร้ซุ้มเสียงและเงียบกริบ ด้วยการล่าในความมืด มันต้องพึ่งการฟังในการค้นหาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเล็กๆและมันจะเข้าหาเหยื่อโดยที่ไม่ส่งเสียงอะไรออกมาเลย ปีกขนาดใหญ่ ทำให้ควบคุมการบินได้ดี และใบหน้ารูปหัวใจจะช่วยดักเสียงทุกอย่างที่ส่งออกมาจากเหยื่อให้เข้าสู่หูของมัน ขนอันอ่อนนุ่มบนปีกที่เรียวยาว จะช่วยลดการกระทบกับอากาศ ในขณะที่มันออกบินมันจะสร้างแรงเสียดทานน้อยมากระหว่างปีกของมัน ด้วยความเงียบและแม่นยำนกแสกจึงเป็นยอดนักล่าแห่งความมืดในป่าทั้งหลาย นกแร้ง พวกมันสังเกตการทุ่งหญ้าแห่งแอฟริกาอยู่เสมอ พวกมันเป็นนกที่มีสายตาแหลมคมและเป็นนักเก็บกวาดทุ่งหญ้าสวรรณา เมื่อมันบินอยู่ในระยะไกลนกแร้งจะมีความสง่างามถลาด้วยปีกอันทรงพลังดวงตาจับจ้องที่พื้นเบื้องล่าง บางพวกก็อยู่กันเป็นกลุ่มและบางพวกก็รักการอยู่อย่างสันโดษ มันโด่งดังเรื่องการกินซาก อีแร้งอาจบินได้ครั้งละหลายชั่วโมงโดยร่อนอยู่บนกระแสลมและค้นหาสัญญาณของอาหารที่อยู่เบื้องล่าง พวกมันใช้ประโยชน์จากลมร้อนที่อยู่สูงขึ้นไปหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร อีแร้งสามารถบินได้ไกลถึงเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรโดยใช้ลมร้อนเหล่านี้เป็นพาหนะ สัตว์ที่มีสุขภาพแข็งแรงมักจะไม่กลัวอีแร้ง เพราะนกเหล่านี้เชี่ยวชาญในการกินซากสัตว์ และแร้งแต่ละสายพันธุ์ก็มีบทบาทต่างกันและความชอบต่างกัน อย่างเช่นแร้งหน้าย่น ก็รักที่จะอยู่สันโดษมากกว่าพวกแร้งหลังขาวที่ชอบอยู่เป็นฝูง ในโลกของอีแร้ง ยิ่งพวกมากงานยิ่งง่ายและการกินเป็นกลุ่มก็จะดึงดูดอีแร้งตัวอื่นให้มาไกลจากหลายกิโลเมตรเพื่อมาร่วมงานเลี้ยง ในเวลาเพียงไม่นานซากเหล่านี้จะปกคลุมไปด้วยฝูงอีแร้ง แต่ยังมีสัตว์อื่นที่เล็งเห็นงานเลี้ยงนี้เช่นเดียวกัน นกแร้งหลังขาวที่ตัวเล็กซึ่งมีมากที่สุดในแอฟริกา ไม่สามารถถลกหนังได้ พวกมันจะกินแต่เนื้อเยื่อที่อ่อนอวัยวะภายในและกระดูกอ่อนของเหยื่อ ในขณะที่แร้งหน้าย่นตัวใหญ่จะฉีกกล้ามเนื้อมัดใหญ่และหนังของสัตว์ได้ ไม่นานก็มีสัตว์เข้ามาร่วมมากขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้พวกมันจะล่าเหยื่อเองมากกว่าการกินซากแต่ไฮยีน่าเป็นนักฉวยโอกาสชั้นเยี่ยมและไม่มีทางที่มันจะพลาดอาหารมื้อเด็ดแบบนี้ ด้วยกรามที่มีพลังมหาศาลไฮยีน่าสามารถที่จะฉีกกินเนื้อหนังและกระดูกได้ อย่างที่ไม่มีแร้งกินเนื้อหน้าไหนที่ทำได้อย่างมัน อีแร้งจึงมักจะหลบทางให้เมื่อไฮยีน่ามาถึง ในหมู่อีแร้งบางครั้งก็มีความขัดแย้งในเรื่องตำแหน่งบ้างเช่นเดียวกัน เมื่อฮิปโปช้างหรือแรดตาย หรือว่าวิลเดอบีสต์และม้าลายจมน้ำตายระหว่างอพยพใหญ่ ธรรมชาติไม่เคยปราณีใครแม้แต่กับสัตว์ที่ใหญ่ที่สุด เป็นหน้าที่ของสัตว์กินซากทั้งบนบกและบนฟ้าที่จะเก็บกวาดไม่ให้มีสิ่งใดเหลือสูญเปล่า เหยี่ยวนานคีนเคสเทรล ในทุ่งหญ้าโล่งกว้างของออสเตรเลีย มีนกเหยี่ยวที่เล็กที่สุด พวกมันหางยาวปีกยาวและว่องไว มันคือเหยี่ยวเคสเทรล มันยาวเพียงสามสิบเซนติเมตรและหนักเพียงสามร้อยกรัม เจ้าเหยี่ยวตัวเล็กพวกนี้คือเจ้าแห่งการสร้างบ้าน มันทำรังบนหน้าผาที่ใต้หลังคาบ้านหรือในโพรงของต้นไม้ ความสำเร็จของนักล่าตัวนี้มาจากความสามารถในการเอาตัวรอดที่ยอดเยี่ยม มันเปลี่ยนถิ่นที่อยู่ได้และกินอาหารได้หลายชนิด มันต่างจากเหยี่ยวตัวอื่น เจ้าเคสเทรลไม่ได้พึ่งความเร็วเพียงอย่างเดียว เหมือนกับเหยี่ยวเพริกรินญาติของมัน เจ้าเหยี่ยวเล็กพวกนี้ใช้วิธีการล่าแบบอื่น มันบินอยู่กับที่ได้ ด้วยการกระพือปีกเร็วบวกกับหางที่ยาวเหมือนพัด ทำให้มันลอยอยู่กับที่ได้ มันจะมองหาเหยื่อจากการลอยตัวอยู่กับที่ จากนั้นก็ลดความสูงลงมาจนกว่ามันจะใกล้พอจะจับเหยื่อได้ สัตว์ตัวเล็กทั้งหลายจิ้งหรีด แมงมุมและตั๊กแตนต่างก็เป็นเหยื่อที่ดี พวกมันอาจจะจับแมลงและนกเล็กกลางอากาศบ้าง แต่เหยื่อส่วนใหญ่ของเจ้าเคสเทรลนั้นอยู่บนพื้น มันมักจะวางไข่ทุกปี เหยี่ยวเคสเทรลจะมีคู่เดียวชั่วชีวิต และลูกของมันจะออกจากรังที่อายุเพียงหนึ่งเดือน ช่วงแรกพวกมันจะบินตามพ่อแม่ บินกลับบ้าน แล้วก็กินอาหารที่รัง หลังจากสองเดือน พวกมันก็พร้อมอยู่ด้วยตัวเอง และเริ่มต้นชีวิตอย่างเหยี่ยวเต็มตัว เจ้าเหยี่ยวเคสเทรลนักล่า เจ้านกเพลิแกนที่มีเอกลักษณ์ และนกทะเลผู้รักอิสระ นกหงส์หยกที่น่ารัก และนกแสกผู้น่าหลงไหล ซึ่งบินได้เงียบกริบ นกเหยี่ยวที่บินได้เร็วจนแทบมองไม่ทัน อินทรีที่จับวอลลาบี้ขึ้นฟ้าได้ นกแร้งผู้เก็บกวาดแอฟริกา ใครคือเจ้าแห่งท้องฟ้าที่แท้จริง